สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมาที่ร้านคุณกิ๊กกล้วยไม้อีกแล้วนะนี่ฮะโอ้โหนี่ดูหวายกำสีขาวๆเนี่ยนะสวยงามมาก เนี่ยกำใหญ่ๆเลยเนี่ย20 บาท นะเนี่ยแต่ถ้าเป็น ตระกูลพวกม็อกเนี่ยจะ25 บาท นะ นี่ฮะมาดู อ่ะสวัสดีครับคุณกิ๊กนี่
สวัสดีค่ะน้าเล็กค่ะ
มีอะไร
อันนี้เป็นแคทเลียแบ่งแบบติดดอก100 บาทเหมือนเดิมค่ะ
100 บาทเอง
ใช่ค่ะ
โอ้ยแต่มันสวยมากเลยนะเนี่ย
ก็คือเป็นทางเลือกให้ลูกค้าจากซื้อ150 200ก็แบ่งให้ติดดอกมาขาย100 เดียว
นี่ฮะเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยอย่างนี้เด็ดเลยเนี่ย100 บาทเนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูนี้แบบ
จะได้ดอกบางอันก็ดอกตูมๆอันนี้ก็ยังตูมอยู่ค่ะ
สีเขียวอ่อน สีเหลืองสีเขียวสวยโอ้โหเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยดูเนี่ย100 บาทดู มัน
ต้นก็สวยนะคะ100 บาทเนี่ยค่ะ
นี่เนี่ยนะ
ไม่ใช่เล็กๆนะคะ
งามด้วยโอ้โห
อันนี้คือการแบ่งขายค่ะติดดอก
เพราะฉะนั้น ใครสนใจรีบทักมานะ ทางเฟซก็ได้นะทาง
ได้ค่ะ
ไหนมีวันนี้มี
อันนี้ของเพื่อนมาขายแจมด้วยกันปลากัดหม้อตัวละ 50 บาทค่ะ
มี ปลากัด อุ้ยนะสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยปลากัดใครสนใจปลากัดเดินตลาดนัดมาเลยฮะเนี่ย
ตัวใหญ่ๆได้ทั้งต้นไม้
ปลาสวยงามนะ
กล้วยไม้แล้วก็ปลาด้วยมาแล้วอันนี้ แคทเลียเป็นนิ้วนะคะถ้วยเล็ก
อ๋อเป็นนิ้วเลย
จ้าต้นละ50 บาทชานทิวลี่ กระถางแบบนี้นะคะให้ดูว่าออกได้ตั้งแต่เล็กๆใช่อันนี้ช่อที่1ช่อที่2แล้วค่ะเนี่ยออกง่ายมีทั้งปี
นี่ฮะชานทิวลี่ อุ้ย50 บาทเองพี่น้องเนี่ยมา
แล้วเวลาเลี้ยงนะคะมันจะออกเป็นช่อ5 ดอกถึง7 ดอกนี่คือยังเล็กๆค่ะ
ยังเล็กอยู่
จ้ะ
เนี่ย50 บาทเอง
ใช่อันนี้นะคะเป็นหวายหยวนกอรี่ ดอกออกเยอะสุดเป็นช่อก็ประมาณ5 ดอกค่ะ
5 ดอก
อันนี้ก็ต้นละ50 บาทติดดอก
50 บาทเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้โหน่าสนใจนะ
อันนี้
กุหลาบก็มีฮะนะ
อันนี้จะกระถางละ150อันนี้ดอกหอมนะคะอันนี้ดอกแปลกๆค่ะ
เหรอ ดอกสวยแปลกนะ
ใช่
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ยังจ้า ยัง 150เหมือนกันค่ะ
150โอ้โหดอกสวยนะสวยมาก
อันนี้คือ ไม่สายพันธุ์เขาเป็นอย่างนี้อ่ะใช่ เขาบอกเลี้ยงได้ค่ะถามสวนแล้วเขาสายพันธุ์เขา
นะมาดูนี่เอาชุดนี้
ไซส์นี้ นะคะไซส์กระถางใหญ่จะ 250มีไซส์ตัวนี้เนลแฮมเมอร์รุ่นกระถางดินเผาจะ200ค่ะ
250 200 บาทนี่250โอ้โหแต่ดูดอกที่เนี่ยดู
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นฉวีวันซันเซ็ตค่ะ250ดอกหอมแต่ฉวีวันเขาจะออกปีละ1 ครั้งค่ะออกเป็นฤดูใช่
ปีละครั้ง นะฮะ
อันนี้สงบดีไลท์ก็ยังมีดอกเรื่อยๆนะคะทั้งปีอันนี้เป็นเพลินพิษทั้งปีเหมือนดอกใหญ่เมื่อกี้นะคะ
ใช่ ข้างบนนี่อะไรเด็ดๆเนี่ย
ข้างบนค่ะอันนี้จะเป็นพวกลูกไม้ค่ะของพวก NP Go ลูกผสม150 บาทค่ะ
150 บาทเอง
มีทั้งปีค่ะอันนี้เป็น mini red dragon ออกเป็นช่อแบบนี้ค่ะยังมีตุมๆ150 บาทเหมือนกันค่ะ
150 นะฮะ
อันนี้ก็เป็นเนลแฮมเมอร์ไซส์150เนี่ยค่ะสวยๆช่อใหญ่ค่ะ
โอ้โหนี่ 150 ช่อใหญ่ด้วยนะ
2 ช่อ3 ช่อค่ะคัดมา วันนี้มีนำเสนอ
อ้าวมี
อันนี้เป็นหวายหอมนะคะ
โอ้ยหวายหอมด้วย
ตัวนี้มีกลิ่นหอมเขาเรียกภูล่ำกาย
ฟูร่ำกาย
เขาจะเลี้ยงแล้วต้นใหญ่ออกดอกทุกข้างใบเนี่ยค่ะเป็นร่องจะมีตาดอกเขาออกตลอดทั้งปี
อืมอืมอืม อืม
ช่อเขาจะยาวประมาณสักฟุตกว่าๆหมายถึงเวลาเลี้ยงต้นสูงใหญ่นะคะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วออกตลอดเลยหอมด้วย อันนี้สียังขึ้นไม่จัดนะคะเขาจะขาว
อ่า
ขาวสวยกว่านี้ค่ะ
จะออกเน้นไปทางขาวแล้วราคาเท่าไหร่
ขาวเป็นพวงเหมือนหางกระรอก200 บาทค่ะ
200 บาทนะ
จ้ะตัวนี้จะแพงนิดนึงแล้วก็หายากอยู่ในตระกูลถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะเรียกตระกูลบุรีไอค่ะ
ฟูร่ำกาย นะ บูรีไอ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นไซส์100 บาทค่ะ
นี่ 100บาท
นี่มันจะเป็นไม้คัดกอสวยๆอย่างเงี้ย
สวยๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะนี่คือไม้คัดไซส์มานะคะ
นี่ฮะ
แต่ถ้าด้านนี้เป็นไว้หอมเป็นพันเล็กอันนี้ชุดนี้จะ80
โอ้โห
2 ต้น150
2 ต้น150แต่ว่าสวยนะสวยมากเลยสีมัน
อันนี้หอมค่ะนี่
ชอบ เนี่ย นี่ฮะ
เขาจะออกเป็นพวง
หวายหอมๆเนี่ยนะฮะ เนี่ยออกสีแบบเหลืองๆอมเขียวอมแปลก
อันนี้ต้นไม่สูงนะคะพันนี้มันจะมีพันสูงอีกอันหนึ่ง
เห มือนกับเป็นหวายแคระคล้ายๆประมาณนั้นนะ
ค่ะกึ่งแคระค่ะใช่ค่ะ
นี่ฮะ
เนี่ยด้านหลังนี้ก็คือ80 2 ต้น150
นี่ฮะ2 กระถาง150สวยมาก นี่
อันนี้จะเป็น ไม้เปรียวหูกระต่าย
เออไม้เกลียวนี่สวยมาก
อันนี้ได้มาต้นเดียวค่ะอันนี้จะเป็นไซส์200ค่ะ
โอ้โหไซส์200เนี่ยดูดอกเป็นเกลียวแบบนี้ละสวยมาก
ค่ะ
นะเนี่ยเป
บานทนแล้วก็มีดอกทั้งปีค่ะอ็อก
นบิดบิดอย่างนี้
บิดสวยอันนี้ก็คือตัวหอมคือภูล่ำคายที่ไซส์200นั่นแหละค่ะแต่ยังไม่บาน
สวย อ๋อไซส์ 200
ด้านนี้ไล่ไปก็กระถางละ100 บาทค่ะ
อ๋อ 100 บาทโอ้โหแต่ว่าช่อใหญ่ช่อยาวเลย
ใช่ อันนี้หอมค่ะธงชัยโก
ธงชัยโก
จ้ะ
นะ นี่ฮะ
อันนี้จะเป็นไซส์100ทั้งหมดเลย
100 บาทเนี่ยตัวนี้เนี่ยสีเหมือนสีม่วงๆเหมือนการบินไทยนะ
จ้ะ ค่ะ
นะฮะเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย100 บาท โอ้
อันนี้ mini Red Dragon ค่ะอันนี้ก็อย่างที่เขายังเพิ่งบานนี่ค่ะเป็นช่อ
อันนี้ตัวนี้
150 บาท
150
อันนี้เหลืองจันส้มค่ะกระถางละ 100ใกล้จะหน้าดอกแล้วค่ะ
โอ้ยเห ลืองจันส้ม น่าสนใจ
ส้มแป๊ดเลย
เลย นะเหลืองจันส้มนะ
รับประกันสี แดงคือแดงส้มคือส้มอันนี้คือส้มแน่นอน
ส้มเลยนะ
จ้ะ
มันเหมือนลูกผสมไอ้ตัวไอ้ลำไยนั่นป่ะ
ค่ะเป็นเหลืองจันส้มลำไยแต่เขาได้ส้มจริง
อ่า
เอ้า
นี่ฮะสวยสวยงามสวยงาม
อันนี้แคทดอกใหญ่ๆค่ะ
แคทดอกใหญ่
อันนี้เขาดอกใหญ่ออกสีแดงนะคะชื่อสุวรรณภูมิค่ะ
นะนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูว่า
หลายช่อเลยนะคะ1 ช่อ
สุวรรณภูมินี่
2 ช่อค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
อันนี้จะเป็น Star of Siam จะดอกส้มใหญ่
ดอกส้มใหญ่
150ค่ะกุหลาบ
นี่ฮะ
อันนี้ Star of Siam ไซส์ก็150นะคะมาก่อนก็จะได้กอใหญ่ๆ
ร้อย มาก่อน
อันนี้ก็ Star of Siam 150เหมือนกันก็จะไซส์ย่อมลงมาแล้วแต่ลูกค้า มาก่อนมาหลัง ราคาเท่ากัน
มาใคร สนใจก็รีบมากันแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
นะ นี่ในชุดนี้
ชุดนี้จะเป็นมี150เป็นลูกต้นแดงค่ะ
ลูกต้นแดง
อันนี้จะไซส์200ค่ะ
โอ้โหลูกนี้สวยๆทั้งนั้นเลย
อันนี้เป็นคามาดิอายดอกหอมค่ะ
ดอกสวยมากนะ
ดอกน่ารัก
มันน่ารักอ่ะ
และหอมแรงค่ะแต่เขาเพิ่งแย้มเองค่ะ150มาก่อนก็จะได้แบบกอแบบ2ช่อ3 ช่ออันนี้จะได้แบบ
เนี่ยหอมแรง 105 นี่ มันกอแน่นมากอ่ะ เนี่ย150โอ้โห
มองหน้านะ
ใครสนใจก็
รับประกันค่ะ
รีบทักมานะถ้าดูคลิปน้าเล็กแล้วก็
ต้นปีหรือปีนี้ก็เดี๋ยวจะออกแล้วพวกนี้
ถ้าไม่ได้มาเดินเนี่ย ทักไปที่เฟซคุณกิ๊กเลยนะกิ๊กกล้วยไม้นะรับรองว่า ได้แน่นอนนะ
ต้นที่ว่าเป็น
สวยๆงามๆแบบนี้นี่ฮะ แล้วตอนนี้มีลูกค้าสั่งทางออนไลน์เยอะไหม
มีเรื่อยๆค่ะทุกวันค่ะ
มีเรื่อยๆนะ
ก็เป็นทั้งแบบแคทบ้างหวายบ้างแต่หวายถ้ายาวมากจะไม่ค่อยได้ส่งเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดในการขายอย่างพวกหวายเพราะค่าขนส่งมันสูงค่ะถ้าหวายต้นยาวส่วนใหญ่จะเป็นแคทที่ไม่ยาวมากจนเกินไปค่ะ
นี่แหละฮะคือตัวจริงของคุณกิ๊ก
ค่ะ
กล้วยไม้นะเพราะว่าเรามีตัวตนจริงไม่ใช่ว่าเป็นเว็บไซต์ที่หลอกลวงนะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจ
ค่ะ ขายอยู่โรงพยาบาลสิริกิติ์มา20
ก็
กว่าปีแล้วค่ะ
นั่นแหละเจอกับน้าเล็กมาตลอดนะ
ค่ะ
ก็ใครสนใจก็ทักไปได้ที่
เพจกิ๊กกล้วยไม้ค่ะหรือ Facebook ปกติก็กิ๊กกล้วยไม้
อ๋อกิ๊ก
ทักมาก็จะรับเป็นเพื่อนเกือบทั้งหมดเลยค่ะ
กล้วยไม้เหมือนกันนะฮะ โอเคครับผมขอบคุณคุณกิ๊กมากเลยครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ